ำคัญยิ่งซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพ ได้รับเกียรติจากท่านชูศักดิ์วสันต์ ว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังซึ่งท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ กระผมได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพให้เป็นผู้นำเรียนประวัติของผู้วายชน โดยสังเขปต่อไปนี้ นางโจมอุดหลุน สกุลเดิมธาตุลม เป็นบุตรของคุณพ่อบุญทัน คุณแม่กลมธาตุลม เกิดเมื่อวันที่สิบเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่ หมู่ที่สาม บ้านเหล่าหลวง ตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดเจ็ดคน ดังนี้ หนึ่ง นายเหวยธาตุลม เสียชีวิตแล้ว สอง นางเฉลียวธาตุลม เสียชีวิตแล้ว สาม นายบุญหนักธาตุลม เสียชีวิตแล้ว สี่ นายบุญโฮมธาตุลม เสียชีวิตแล้ว ห้า นางโจมธาตุลม หรืออุดหลุนผู้วายชน หก นางคำกองธาตุลม คำหงสาปัจจุบันอยู่ที่บ้านเหล่าหมักผาง และเจ็ด อยู่ที่บ้านเหล่าหลวง และเจ็ด นายทองรัตน์ธาตุลม ปัจจุบันอยู่ที่บ้านเหล่าหมักผาง ประวัติด้านการศึกษา นางโจมธาตุลม จบการศึกษาชั้นป สี่ วัดศรีบุญเรือง บ้านเหล่าหลวง ในสมัยนั้น ประวัติด้านครอบครัว นางโจมธาตุลม ซึ่งเป็นสกุลเดิม สมรสกับนายฉลาดอุดหลุน มีบุตรธิดาร่วมกันสี่คน ดังนี้ นายอุดมอุดหลุน ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านดงบัง สอง นางสมบูรณ์สิริพลา ปัจจุบันอยู่บ้านเหล่าหลวง สาม นางลัคนาเพ่งวิรุณ ปัจจุบันอยู่บ้านเหล่าดอกไม้ สี่ นายพิทยาอุดหลุน ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร และคุณแม่โจมอุดหลุน คุณพ่อฉลาดอุดหลุน ได้รับบุตรบุญธรรมหนึ่งคน คือนายจิรวัฒน์อุดหลุน ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติฐานะ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นภรรยาที่ดีของสามี เป็นคู่ชีวิตที่ดีของสามี เป็นแม่ที่ดีของลูกๆ เป็นผู้มีอุปการะในพระพุทธศาสนา ทำกิจกรรมของชุมชนที่เป็นสาธารณประโยชน์ คุณแม่โจมอุดหลุนจะช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์อยู่มิขาดเป็นผู้ที่มีจิตใจดีจึงเป็นที่รักของญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ ยังความภาคภูมิใจให้กับวงตระกูลเป็นอย่างยิ่ง ประวัติการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตคุณแม่โจมอุดหลุนเป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่ปีหกสอง นะครับเสียชีวิตด้วยโรคชราในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาตีหนึ่งสามสิบเก้านาที คุณแม่โจมอุดหลุนรับชีวา ถึงคราวฟ้ารับดวงจิตสถิตพร สายเลือดบุญพ่อบุญทันแม่กลมธาตุลม บ้านเหล่าหลวงพิราถิ่นสโมสร ลูกคนที่ห้าในเจ็ดพี่น้องนอนสละตนเอื้ออาทรตลอดมา สร้างชีวิตเคียงคู่นายฉลาด รักอุ่นศาสตร์ปลูกฝังหวังรักษา บุตรสี่คนหนึ่งบุญธรรมประดุจตา ฟูมฟักมาด้วยรักแท้และเมตตา เจ็ดสิบหกปีผ่านการสร้างก่อ รักเกิดก่อเป็นตำนานอันทรงค่า ยี่สิบห้ามกราทั้งน้ำตา ศูนย์หนึ่งสามเก้านาฬิกาคลาอาลัย ขอแรงบุญหนุนส่งสู่สวงสวรรค์ วิมานชั้นทิพย์วิมานอันเจิดจ้า คุณความดีประจักษ์ยอดมัคคา จารึกไว้ตราบนิรันดร์ในดวงใจ สิริอายุได้เจ็ดสิบหกปีสามเดือนสิบแปดวัน การจากไปของคุณแม่โจมอุดหลุนในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้แก่สามีลูกหลานญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณแม่โจมอุดหลุนได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณแม่โจมอุดหลุนด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีที่คุณแม่โจมอุดหลุนได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ตลอดถึงบุญกุศลที่สามีลูกหลานญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปาทานอุทิศให้ในการครั้งนี้จงเป็นพลวะปัจจัยส่งผลให้คุณแม่โจมอุดหลุนได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเชิญ ในวาระสุดท้ายนี้กระผมเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมอธิษฐานจิตเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่บุญโจมอุดหลุนให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยครู่หนึ่งเรียนเชิญครับ ขอบคุณนั่งขอบคุณครับเชิญนั่งครับ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาของคนเราไม่เท่ากันอันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียมบัดนี้ได้เวลาอันสมควรของพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่โจมอุดหลุนในวันนี้กระผมเรียนเชิญนายชูศักดิ์วสันต์ว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังประธานฝ่ายฆราวาสได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพเรียนเชิญครับ
ตั้งแถวรอ
ขอกราบนิมนต์พระครูสิทธิปุญโญภาสเจ้าคณะตำบลดงบังเขตสองเจ้าอาวาสวัดสุคนธรารามบ้านเหล่าหลวงเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลและเป็นประธานวางดอกไม้จันทร์กราบนิมนต์ครับ